สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงบ่ายวันนี้คือวิชาสุขศึกษานะคะเด็กๆ ซึ่งคุณครูหายไปนานเลยวิชานี้คุณครูปุ้มต้องขอโทษเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆลืมไปหรือยังวิชานี้น่าจะไม่ลืมนะ วันนี้คุณครูจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะ เรื่องลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจของตนเอง ลักษณะทางเพศมีอย่างไรบ้างในช่วงเด็กอายุวัยของหนูนะ ช่วง 3-7 ปีเด็กๆอยากเรียนรู้เรื่องใหม่กันหรือยังถ้าอยากเรียนรู้แล้ว เราก็ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยจ้า วิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจในตนเอง ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะเด็กๆ 1. บอกสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในตนเอง 2. บอกลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิง วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเพศและการแสดงออกทางเพศนะคะ เด็กๆดูรูปเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ลักษณะทางร่างกายของเด็กสองคนนี้จะอายุตั้งแต่ 5 ขวบถึง 7 ขวบ ด้านร่างกาย เมื่อแรกเกิดลักษณะทางร่างกายจะแสดงให้เห็นว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ซึ่งแต่ละเพศจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยอวัยวะเพศที่แสดงเนี่ยว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย หรือบางคนอาจจะมีทั้งสองเพศในคนเดียวกันก็ได้ ซึ่งมันเป็นไปได้ตามธรรมชาตินะจ๊ะเด็กๆ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยจะมีความหลากหลายทางเพศ บางคนมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด มาดูอารมณ์ของเด็กอายุ 5-7 ขวบ มีลักษณะอารมณ์ที่พบบ่อยดังนี้ดูนะครูอธิบายให้เด็กๆฟัง แล้วเด็กดูซิว่าอารมณ์ในวัยเด็กของเราเนี่ยจะเหมือนที่คุณครูได้อธิบายไปหรือเปล่านะคะ ลักษณะอารมณ์ในวัยเด็ก ข้อ 1 ดีใจเมื่อได้รับสิ่งที่ชอบ หรือที่ตนเองพอใจถูกใจ ดูรูปเห็นไหม คุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญวันเกิด เด็กๆก็มีอารมณ์หน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อ 2 ชื่นชมหรือแสดงความยินดีกับคนที่รู้จักหรือชอบพอนะมีในห้องเรียนเด็กๆยกมือตอบคำถามคุณครูได้อย่างถูกต้องก็มีสีหน้าแจ่มใสเพื่อนๆก็ตบมือในความเก่งของเพื่อนๆที่ยกมือตอบคำถาม ต่อไปข้อ 3 ชอบใจ ภาคภูมิใจเมื่อได้รับสิ่งที่คาดหวังหรือต้องการอ้าวเด็กคนนี้ได้รับใบประกาศนียบัตรนะไปจบปีการศึกษาเป็นเด็กที่เรียนดีของห้องก็ได้รับใบประกาศนียบัตรนะเป็นเด็กเรียนดีมีความประพฤติดีเด็กๆอยากได้กันหรือเปล่าคะถ้าเด็กๆอยากได้เด็กจะต้องตั้งใจเรียนนะอ่านหนังสือเก่งๆ เข้าเรียนทุกวิชาเด็กจะได้เป็นเด็กที่เรียนดีนะคะเด็กๆ ข้อ 4 เสียใจเมื่อตนเองผิดหวังหรือไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ในรูปนะลูกอยากได้รองเท้าคู่ใหม่แต่แม่ไม่ได้ซื้อให้แม่บอกว่าลูกรองเท้าเนี่ยยังใส่ได้อยู่เลยนะอย่าเพิ่งซื้อใหม่เดี๋ยวเอาไว้ พอจบพอขึ้นป.2 แล้วเดี๋ยวแม่ซื้อให้ ลูกก็ทำหน้าแบบผิดหวังเล็กน้อย ข้อ 5 โกรธหรือโมโห เมื่อไม่ได้ดั่งใจตนเองหรือมีคนขัดใจดูสีหน้าเนี่ยดูสีหน้าสองคนนี้เนาะไม่ได้อะไรดั่งใจก็สีหน้าจะมีอาการที่แบบไม่พอใจโกรธและโมโหและเด็กๆเด็กๆเคยมีอารมณ์แบบนี้ไหม เด็กๆอย่าทำนะ ถ้าโกรธหรือโมโหหรืออะไรใครเนี่ยเก็บไว้ในใจแต่สีหน้าเนี่ยอย่าโกรธนะลูกไม่ดีนะคะ ข้อ 6 หวาดกลัวเมื่อต้องพบเจอสิ่งที่ไม่ชอบหรือจะเป็นอันตรายกับตนเองเด็กคนนี้เดินอยู่ริมถนนหมาเจอหมาเห่าดูสีหน้าหวาดกลัวเชียวแหละใครสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสบ้างเวลาถูกหมาเห่าว่าลูกน่าจะไม่มีสีหน้ายิ้มแย้มนะสีหน้าจะต้องหวาดกลัวนะในสิ่งที่กลัวเป็นอันตรายกลัวหมามันกัดนะลูกนะสีหน้าเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปมาดูลักษณะความแตกต่างทางอารมณ์ของแต่ละบุคคลมีดังนี้ ข้อ 1 อารมณ์อ่อนไหวง่ายเช่นร้องไห้เมื่อรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจ 2. เมื่อได้รับคำชมเชยจะแสดงท่าทีอย่างชัดเจน 3. รู้สึกว่าตนเองมีความสามารถต้องการเป็นที่ยอมรับ เป็นผู้นำกลุ่มและได้รับคำชมเชยจากผู้อื่น ข้อ 4 มีความรู้สึกสงสารเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น และรู้จักแสดงความเห็นอกเห็นใจ ข้อ 5 ยอมรับความคิดเห็นผู้อื่น เข้าใจในกฎกติกา ความแตกต่างระหว่างถูกและผิด ข้อ 6 ใจเย็นไม่โกรธง่าย ข้อ 7 มีเหตุผลในการแสดงความรู้สึกถูกหรือผิด เมื่อต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนหรือผู้อื่น เราควรปรับตัวและอารมณ์ให้มีความเหมาะสม เช่น ไม่โกรธง่าย ไม่เอาแต่ใจตนเอง หรือไม่แกล้งให้เพื่อนโกรธ เพื่อให้อยู่ร่วมกับเพื่อนและผู้อื่นอย่างมีความสุข เด็กๆได้เรียนแล้วเกี่ยวกับเพศและการแสดงออกทางเพศ เด็กๆเข้าใจนะ เวลา คนเรามีอารมณ์นะ มีอารมณ์โกรธโกรธง่าย เอาแต่ใจตนเองหรือชอบแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ย หนูควรปรับให้ใช้อารมณ์ที่เหมาะสมนะ หนูจะต้องเป็นเด็กที่ไม่โกรธง่าย ไม่เอาแต่ใจตนเอง แล้วก็ ไม่แกล้งเพื่อนด้วยนะ ถ้าหนูทำอย่างนี้ได้ หนูก็อยู่กับเพื่อนอย่างมีความสุข หนูสามารถเอาไปใช้ในครอบครัวของหนูก็ได้ เวลาหนู อยากได้อะไร แต่คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายหามาให้หนูไม่ได้เนี่ย หนูก็ต้องฟังเหตุผล ผู้ใหญ่ด้วยนะคะว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงหาในสิ่งที่ หนูต้องการไม่ได้นะคะ ดังนั้นอยู่บ้านทุกวันหนูจะต้อง ทำสีหน้าอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่พอ ห้ามไม่พอใจผู้ปกครองนะคะ เวลาเรียนเหมือนกันนะ เด็กจะต้องเป็นเด็กที่อยากเรียนเรียนให้มากๆเรียนทุกวันจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กๆครูขอฝากเรื่องนี้ไว้นะจ๊ะ อยากรู้ว่าตอนนี้ เด็กๆเนี่ยมีอารมณ์แบบไหน อารมณ์ดีใจ เสียใจ กลัวหรือโกรธ ถ้าดีใจหน้าเป็นแบบนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเสียใจหน้าบึ้งเชียวเหมือนกับคนจะร้องไห้เสียใจ ถ้ากลัวจะสีหน้าแบบนี้ทำตาโตลุกวาวกลัว แต่ถ้าหน้าโกรธคิ้วขมวดและหน้าบึ้งตึงเลย อยากรู้ว่าตอนนี้หนูอารมณ์แบบไหน
เป็นไงกันบ้างเด็กๆ พอเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับเพศและอารมณ์ทางเพศไหมเด็กๆ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอารมณ์จะไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับ เหตุการณ์ต่างๆที่หนูเจอนะลูกนะ แต่อารมณ์เนี่ยสีหน้าอารมณ์ก็จะไม่แตกต่างกันมากมาย ถ้ายิ้มสีหน้าอารมณ์เป็นแบบไหน ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าหน้าบึ้งเป็นอย่างไรนะก็คล้ายๆกันครูขอฝากไว้นะเรื่องอารมณ์เนี่ยเด็กๆจะต้องมีอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันแม้กระทั่งหนูจะ โดนผู้ใหญ่ดุผู้ปกครองดุก็แล้วแต่เนาะขอยิ้มไว้สักนิดเนาะเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยจะได้หายเหนื่อยเนาะในการที่จะกลับมาบ้านแล้วเนี่ยเจอหน้าลูกยิ้มแย้มแจ่มใสทำได้ไหมคะลูกๆจามทำได้เนาะเวลาเรียนก็เหมือนกันอย่าหน้าบึ้งนะเนาะดูครูสิครูสอนหนูเนี่ยครูไม่หน้าบึ้งเลยใช่ไหมครูยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะครูเนี่ยอยากจะสอนเด็กๆไงอ่ะไหนวันนี้ยิ้มกันหรือยังไหนยิ้มให้ครูสิ ยิ้มนะยิ้มห้ามหน้าบึ้งนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้การบ้านทำอย่างไรให้หนูไปดูคุณครูบอกเดี๋ยวครูจะบอกให้นะ เอกสารจะอยู่ในชีทที่2ที่ครูแจกให้จะอยู่ด้านหลังเลยอ่ะเราไปซิว่าวันนี้ครูให้การบ้านอะไรบ้าง
บ้านวันนี้นะคะเด็กๆให้หยิบใบงานวิชาสุขศึกษาเรื่องอารมณ์กับสุขภาพขึ้นมา ใบงานนี้จะอยู่ในเอกสารชุดที่2ที่เด็กๆรับไปจากคุณครูจะอยู่ใบหลังๆเลยหน้าหลังๆอะลูกนะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพอารมณ์ที่กำหนดให้แล้วก็ระบายสีให้สวยงามครูกำหนด อารมณ์มาให้รูปแรกคือโกรธดีใจ ซึมเศร้าหัวเราะร้องไห้แล้วก็ร่าเริงหนูเอารูปหน้าพวกนี้มาวาดใส่ลงไปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆไม่ยากไปใช่ไหมคะไม่ยากเนาะถ้าใครเสร็จแล้วถ้าใครเสร็จก็ส่งเนาะถ้าใครไม่เสร็จก็งานนี้ไม่ให้เกินวันศุกร์ละกันนะจ๊ะว่าให้สวยงามนะและส่งครูนะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะวิชาสุขศึกษา สวัสดีจ้า